สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เกม Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้จะมาเล่น Let'play กันนะครับ โอ้ my god ไม่เห็นจริงๆเหรอ โอ้ใต้ต้นไม้ ออกไปออกไปออกไป ออกไปไปทำ โอเค นี่ก็เป็นหนู พูดเลยลืหนู นี่ เจอด้วยความบังเอิญนะ creeper วีเนอร์ creeper แม่งระเบิดอะเจอ ตอนนั้นเครื่องค้างอะ creeper ระเบิด แต่เริ่มไม่ลดเลยนะ ไม่รู้เพราะสาเหตุอันใดนะ อ๋อของเต็ม ของไร้สาระเต็มเลย ของไร้สาระมากนะฮะ อืมเก็บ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  โอ้ มันมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวค่อยออก โอเค เอาไม้ใส่เข้าไป เดี๋ยวค่อยทำข้างล่างต่อนะ เอาไม้มาข้างล่างจะทำข้างล่างนี่ เก็บหม้อนะมันก็ถือว่าเป็นไม้นะ มันก็ถือว่าเป็นไม้อย่างหนึ่ง มันก็ ถือว่าเป็นไม้ได้แหละ อืม โอเคมันก็ถือว่าเป็นไม้อ่าเก็บให้หมด อะไรถือว่าเป็นไม้เก็บให้หมดนะ โอเค อืม ร้อย นี้จะไปลงเหมือนกันนะ เพราะว่าสัตว์แถวนี้มันไม่ค่อยมีมันเป็นป่าแบบนี้สัตว์ไม่ค่อยมี นี่แต่ว่าบ้านเราก็สวยดีเหมือนกันนะ ดูจากตรงนี้ มันก็สวยดีนะ สวยตรงไหนเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ไม่อยากตัดเลย โอเคมันทำให้เป็นโบนบิลกัน โบนเขาเรียกโบนเมลเออ อ่านว่าอะไร bone meal โอเคมันก็มี potato อยู่ในสวนนี้นะ มาทำให้มันโตเนี่ย potato สับจากซอมบี้นะมีโอกาส drop ค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่ผมตีสองตัวได้เลยนะ โอเคมาตี สอง ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหน้าตาดีนะ ข้าวตรงนั้นจะโตใช่ไหม โอเค โอ้ไอ้ห่านี่แยะมาทุกคลิปเลยนะมึง บีมาบี ทำไม่ไหวคุณอยู่ นี่ บีบี เราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะขาดแคลนอาหารนะฉะนั้นต้อง เก็บไปดิ ตกปลา ซึ่งรู้ว่าจะมีอะไรมา กินเบ็ด จะได้ไหมเนี่ย มันต้องมีลักออเดอร์สี่ตกเร็วหน่อย ตกช้ามาก ยิ่งอยู่ยิ่งหิว โอ้ย เจาะวิยาก เดี๋ยวจะวิ่งไม่ได้นะเนี่ย แกะเอามาก็ไม่ช่วยอะไรฮะแต่ว่าภาคหน้าอาจจะช่วยก็ได้นะอาจจะแบบ ดับเนื้ออะไรอย่างนี้ พอเถอะนะพอเถอะ ไปในป่ากัน ตอนนี้ก็ยังวิ่งได้อยู่นะ แต่อย่าเลย เออต้นเห็ด เอาเห็ดมากินฮะ ต้องตามสัญชาตญาณ ตามสัญชาตญาณ ไม่มีอะไรจะกิน ก็มาขุดเห็ด อืม เอาเห็ดนี้ไปรวมกับเห็ดแดงแล้วก็ชามนะ นี่ ไม่ต้องเข้าเตาเผานะ ในวิธีนี้ ยอดเลยครับแม่ง โหทุบไม่กี่ ทุบนิดเดียวได้เลย ต้นจังเกิลใช่ไหม ไม่รู้ดิไม่น่าใช่โอ้ใช่วะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ตอนโอ้ยวิ่งไม่ได้แล้ว เฮ้ย อะไรวะ เจอเฉยเจอได้ไงอยากรู้ รู้เจอได้ไงแต่เอาไปเลยไม่เอา เกะกะโอ้ยคลิปอะ ต่อหน้าต่อตา ทุบดินเยอะด้วย โอ้โอ้โอ้ เออวันนี้ไม่ลงเหมืองดีกว่า ทำให้นี่กัน แบบเอาวางดินไว้บนฟ้าให้สัตว์มันเกิด แล้วก็ให้มันร่วงลงมาแล้วก็ฆ่าทิ้ง ไม่ใช่ให้มันเกิดบนฟ้าแล้วก็ แบบ ให้ ให้มันลงมาเออพอโตแล้วให้มันลงมา ยังไงยังไง อยู่ข้างล่างเพราะว่าให้ตอนให้อยู่ข้างล่างไปมันเล็กเราก็ทำอะไรไม่ได้แหลกเปล่าๆใช่ไหม อยู่ไปมันก็แหลกเปล่าๆขยะขยะ ขยะ ตัวเล็กอืมตัวใหญ่แล้วค่อยพาเอาลงมา อืม ค่อนข้างที่จะน่าจะดีนะ กินเถอะ โอเค เออ ต้นไม้หนึ่งต้นทำเป็นนี่ทำเป็นนี่ทำเป็นนี่ เหลือไม้อีกไหมไม่เหลือไม่เหลือก็ นี่ธรรมชาติอ่ะ อืม อืม งำ โอ้ my freak กินแล้วนะครับโอ้ ซุป ช่างสุดยอด หมู หมู ตายตาย ไหนเนื้อ ไอหมูเนี่ย วัว วัว อืม ไม่เจอเจ้ามานาน พอดีไม่มีวีดมาล่อต้องฆ่าทิ้ง โอเค ประเด็นคือ บ้าน บ้านอยู่ไหน อะ บ้านอยู่ไหนวะ น่าจะตรงไปทางนี้ ต้องมาหาอาหารกินในป่า ชีวิตทำไมมันหนาจุงเฮ้ยบ้านอยู่นี่ ปรับ render น้อยนะมองเห็น เสียแมงมุม โอ้ อยากมีไก่ เพราะผมชอบใช้ธนูมาก เวลาเล่น พี วี พี กับเพื่อนนะ ก็ยิงธนูจนแม่งตาย ยืนกวนตีนนะแบบ โอ้ยิงแบบสายไปสายมาเงี้ย แม่งก็ยิงจนตาย ใส่ชุดเกราะเยอะก็เถอะ ยิงธนูมัน ผมว่ามันแรงกว่าดาบนะ โอ้ย ขอปิดเน็ตก็แล้วกัน ไวไฟ นะ โอเค นี่จะมาลง ไม่ทำละ ไอที่พูดไป สุดท้ายโก้ก็ไม่ทำ เฮ้ย แต่ท่อนแค่นี้จะพอไหมวะ อืม แค่ไหนก็พอก็แล้วกัน แค่ไหนก็พอ โอเค ใครมีแอปดีๆบ้างวะ แอปนี้แม่งแบบถ่ายโคตรกระตุกอะ จริง ไม่ใช่เป็นที่เครื่องนะ เป็นที่แอปแน่ เพราะเพื่อนผม ก็ถ่าย นี่อยากมา อยากมาใช่ไหม มา มาเลย อยากมาใช่ไหม มาเลย ขอให้มา ขอให้มา ขอให้มาไอ้น้อง มาเลย ไม่มา ไปเอง โอ้ยเหี้ยเยอะสัส น้ำแม่งดันน่ะ น้ำตรงไหน โอ้ย ฟักยูแอป อือหือ โอ้ยแหลกสัตว์ ยิงมัน เออ เดี๋ยวตั้นยิง ยิง ไม่ใช่ยิงกู ยิงมัน ยิงซอมบี้ โอ้ย ยิงมัน ยิงเลย ยิง ยิงอีก ยิง แฮะเตะเตะเตะ โอ้ยเหี้ย โอ้ย โอ้ แมงมุม สไปเดอร์ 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 โอ้ยเหี้ยวะ โอเค กับดักวะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โห เนียนจังนะเพื่อน นี่ กับดัก กด ฟุ๊บนะ มาชุด มา มา มาขุด เออ ขุดที่นี่กลับบ้านดีกว่า ได้เอาไปทำธนู แต่เราก็ไม่มีไก่อยู่ดีนะ หาไก่ ต้องตามล่าหาไก่ ตั้งแต่สร้างเซิร์ฟนี้มายังไม่เจอไก่สักตัวเลย เป็นอะไรที่อัปปีนะ ค่อนข้างจะอัปปี ได้ฟินมาเท่าไหร่เนี่ย ฟิน ไม่ได้เก็บ ปักอยู่ อืม เอาไป นั่นแหละ น่าจะเยอะอยู่แหละ โอเค แล้วก็เอา ต้นนี้ไปด้วย ของแถมด้วย ไป เอาไปโค้งเก็บมา ทำไปเพื่ออะไรวะคุณเนี่ย โอเค แตก เออ เนี่ย ให้แตกไม่แตกเด้อ จะแตกไหม ไม่แตกเว้ย เออ ก่อนอะ เดี๋ยวเด็กไม่ อืม โอ้โห เสียงนี้กูเกลียดไม่เอา ไม่เอานะ มันจะเกิดแล้ว แต่เสียงแม่งแบบอยู่บนหัว ไม่เกิด เกิดก็ไม่แปลก ดูดิ มืดแล้วไง ก็มันมืดแล้วอ่ะ ว้าว เสียงแบบ อ้อ ไม่ไหวแล้ว อ้อ พี่สเกล ใจเย็นๆ พี่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คุยกันก่อน คุยกันก่อน ค่อยๆคุยกันก่อนพี่ อ่า คุยกันก่อน ใจเย็นๆนะ โอ้ย กูเกลียดการทะเลาะวิวาทมาก โอ้ สเกล สเกล จะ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  เฮ้ย อะไรนักหนา แม่ มาทุกทิศ โอเค นอน ไม่ไหว คืนนี้ น้องหมาเราก็ยังอยู่ในบ้านต่อไปนะ เออ ใช่ มีกระดูกนี่ โบนมิว นี่ เก็บดิ เออ เยี่ยม โอ้ย ค้าง พืชพวกนี้ผมจะไม่เอามากินจนกว่า ไอ้พวก พวกโปเตโต้เนี่ย จะไม่เอามากินจนกว่าไม่จะเต็มแปลง อันไหนวะ อันนี้ก็ potato อันนี้ก็ potato โอเค โอ้เพียบเลย เนี่ยตัวนี้เนี่ยเออ เพียบ เพียบ เพราะตัวนี้เพียบ นั่งตรงนี้ไม่เหมาะ นั่งตรงนี้ดีกว่า เออ มาดูห้องข้างล่างบ้างนะทำไปแบบนี้แล้วนะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ ตรงเนี้ย รอบนี้ก็ตอนนั้นแบบกด จะเอามาเผาใช่ไหมแล้วก็ทำเป็น stone slab แบบนี้นะ เพราะมันจะประหยัดนะ แต่ว่าไม่ประหยัดถ่าน ไม่ประหยัดถ่านนะ ไม่ประหยัดถ่าน เป็นการเปลืองถ่านอย่างรุนแรง เผาแม่งเยอะ โอเค ถ้าลงเหมืองแล้วเจอเพชรแล้วก็นะ ทำตัวเอ็นชาเลยแหละ เกมไมน์คราฟก็มีอะไรมั่ง สำหรับภาคเนี่ย ทำตัวทำอะไรแล้วก็ ทำฟาร์มอะไรพวกนี้ฟาร์มเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากก็เชื่อเลย ปิดแต่พื้นนี่ ก็เนียนอยู่ อ่า แล้วก็วิธีขึ้น บันไดแบบเร็วๆนะ เร็วๆเลย ขึ้นให้ไว อย่างเงี้ย อันนี้น่าจะ เป็นการขึ้นบันได เพราะถ้า ขึ้นแบบปกตินะ สอนขึ้นแบบปกติ ขึ้นแบบปกติ ขึ้นอย่างนี้ อ่า นะ มันก็จะแบบเหมือนยังไงอะแบบ นี่ไง สะดุด นะ ถ้าเราใช้วิธีนี้ วิ่งกระโดด วิ่งแล้วกระโดด วิ่งแล้วกระโดดรัวๆ นี่ มันก็จะขึ้นไหวนะ สำหรับหลายคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะ เอาบอกคนไม่รู้นะ นี่บันไดแบบ จมดิน เอองั้นบางคนก็จะวิ่งอย่างเดียวแบบนี้ อันนี้คือแบบวิ่งอย่างเดียว ก็ถือว่าเร็วนะ แต่เร็วไม่เท่าอันนั้น นะ แต่ถ้าเรา วิ่งแล้วกระโดด เมื่อกี้สะดุดหนึ่งทีนะ ห้ามให้สะดุดเลยนะ การวิ่งเร็วๆเนี่ย ใช้ในการ พี วี พี ในคอมนะครับ ที่มันมี บันไดขึ้นแบบนี้ อืม โอเค วิ่งอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นมาเร็วนะ ผมก็วิ่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก สังเกตได้นะ จากแมปกระโดด ก็ไม่ค่อยเก่งนะ โอเค สำหรับมุมมองนี้นะ มันมีบั๊กนะ ทำให้ช่วยตีได้นะ สามารถตี monster ได้นะ สมมติ monster อยู่ตรงนี้นะ เราสามารถกด ได้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะ โอเค มาสร้างโลกใหม่กันนะครับ โอเค โลกนี้ก็แล้วกัน โอเคครับ อืม ห้องก่อน แล้วก็จะตี monster ให้ดู นี่จะเอาไว้เก็บ monster นะครับ โอเค ไฟ ยากันไฟ อยู่ไหนวะ นี่ ยากันไฟ ซอมบี้ ซุปเปอร์อะไรแบบนี้ skeleton ไม่เอาแก๊สนะ เอา skeleton โอเค เอานี่ไป สงบ โอเค ลาวา แมกมา นี่ น่าใช่ น่าจะอ่านถูก โอเค ตอนนี้ออกมานะครับ โอเค จะมาตีกันนะ ตี ฝั่งถ้าเราตีปกติตีไม่ได้นะ ถ้าเราตีไปเนี่ย มันก็ตีไม่ได้นี่หวะ เฮ้ย ทำไมตอนนั้นตีได้อยู่วะ หรือว่าเราต้องเป็นคนอยู่ข้างในวะ อ่ะ ลองใหม่เนี่ย โอเค ขออภัยด้วยนะ อืม ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ โอเค อืม แล้วก็ พี่บี้ ให้พี่บี้ของเราเนี่ย อยู่ตรงไหนดี แต่พออยู่มันก็ต้องไปไหนอ่ะ อืม งั้นเราต้องมีตัวล่อ นี่เลย เอ็น พี ซี โอเค เอ็น พี ซี ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็จะออกไปไหน ไม่ได้มั้งนะ อ่าโอเค เอาไข่ creeper ออกไป นะ นักเสกซอมบี้พร้อมกันไฟ มึงไปตีตรงนี้ดิ ตีไหม กระโดดลงที่อัด ลำบากจุง อ่ะโอเคซอมบี้อยู่ตรงนี้แล้วนะ ความจริงเสกซอมบี้มาอยู่ตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยว่าคุณจะลำบากทำไมวะ กดอย่างนี้เตี้ย กด ตี นี่ตีทะลุอย่างนี้เอานะ เพราะว่าถ้าตีปกติ ไงก็แม่งก็ไม่ถึงหรอวะ ระวัง ปึ๊บอ่ะ กดตีธรรมดา เอ้าขอโทษ โอ้ย โอเค เรากดตีธรรมดาเรากระโดดเราจะถึงจะตีได้แต่ถ้ากดนี้ ตีได้เลยนะโอเค เป็นเทคนิคการตีทะลุกำแพงเล็กน้อยนะ โอเควันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ